เฮ้ย หมายในตำนานเลยเนี่ยครับหมายเนี้ย โอเคครับฝนตกอีกแล้ว น้ำมันขึ้นครับ ก็น้ำขึ้นเยอะด้วยเดี๋ยวลองดูว่าจะมีตัวเปล่า หมายตำนานครับผม ฝนตกเยอะแล้ว โห เบรกตึงมือนะครับ วิทสะดุ้งเลย วิข้อมือเขาแทบเคล็ด โอ้ลืมไปก็เปลี่ยนลอกตีนะครับอันนี้ เป็นโคนาดนะโคนาด MGL ครับผม โอ้ ได้ตัวครับได้ตัวแสดงว่าต้องมีตัวนะครับ มันเป็น ยังไงอ่ะ แป๊บนึงครับ เป็นหมายเนี่ยคือ รู้สึกว่า ปลามันอยู่ในป่าหญ้านะปกติน้ำมันแห้งบ่อยครับหมายเนี้ยแต่อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นคลองไง มันเป็นคลองแบบโลกๆไงปลามันก็เลยแบบหมุนเวียนทันนะครับ วันตับเลยโหวิทเปิดข้อมือเลยอะวิทตัวเนี้ย เพราะว่าผมตั้งเบรกไว้ตึงไงเขาวิทเต็มที่เลยปักอยู่เลย ก็ถ้าตั้งเบรกตึงก็มีโอกาสที่จะได้ตัวสูงนะครับเพราะว่า มันวิทแล้วมันเข้าส่วนที่แข็งครับก็ส่วนมากผมมาตั้งเบรกตึงนั่นแหละ เมนแคะนะครับสีดำครับผมก็ วัดปลาติดง่ายนะครับก็เป็นเหยื่อที่แบบลากกระชาและปลากัดง่ายมากก็ลองหาดูนะครับ มีวางจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ เม่นยางแคะครับของน้าบอล โอเคครับผมฝนตกปล่อยๆครับผมก็ได้บรรยากาศเลยก็ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับช่วงโควิด เราจะสู้ไปด้วยกัน สุดยอดครับผม หนึ่งตัวผ่านไปครับ ก็เนี่ยครับ เป็นเหยื่อที่แบบ ปลาสกิดหน่อยก็ติดแล้วครับดูตัวเบ็ดครับอยู่ข้างเหยื่อเลยนะครับ เฮ้ย ขึ้นน้ำ โอ้ วันนี้อากาศได้มากเลยอากาศดีนะครับฝนลงไม่ปล่อยๆเองอะ กัดอีกแล้ว โอ้ปลามันอยู่ชายมากเลยนะครับ อะไรครับเนี่ยตัวที่สองแล้ว โอ้ย เกือบหลุดเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ เกือบหลุดนะครับ โอ้โหดีนะไม่ตัว ก็ต้องตีย้ำๆอยู่พักหนึ่งนะครับเพราะว่าก็หลายไม้อะ คือ ผมว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำมัน ขุ่นๆครับปลามันก็เลยแบบเห็นช้าหน่อยเพราะว่าผมลากช้ามาก นะครับ พวกเกือบหลุดอะ มันติดดิโอ้โห มันจ้าจอดติดอยู่แค่หน่อยเดียวนะครับเนี่ยครับ เม่นแคะ อ๋อมันติดข้างในนะครับมันฉีกครับ มัน อุ้ย มันติดลึกอะครับแต่ว่ามันฉีกไงวัดแล้วมันฉีกไง น่าจะวัดแรงเกินอะมันฉีกครับผมก็เลยมาติดอยู่ข้างนอกก็เกือบไม่ได้ตัวนะครับ ไม่แคะก็ ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมก็เป็นเหยื่อที่แบบ สะกิดเป็นโดน ลองหาซื้อดูครับนะครับข้อดีของมันแค่คือนะครับเวลาวัดปลา มันสะบัดออกจาก body นะครับตัวเบ็ด เลยทำให้แบบ โอกาสได้ปลาเกือบ 100% นะ ให้สวยด้วย โอเคครับผม สุดยอดครับผม